กลับเข้าสู่รายการสุขแบบไทยใจพอเพียงค่ะ คราวนี้เรามาดูความสุขของพี่น้องเกษตรกรผู้ยากไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมถึงผู้ที่ครอบครองที่ดินของรัฐอย่างไม่ถูกกฎหมายค่ะกำลังจะได้รับโอกาสในการเข้าถึงที่ดินทำกินอย่างถูกต้องตามนโยบายของรัฐบาลค่ะ ด้วยสภาพปัญหาของผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย เก้าพันแปดร้อย ราย และยังมีผู้ครอบครองที่ดินไม่ถูกต้องทั้งในพื้นที่วนอุทยานห้วยคด และป่าทุ่งแฝกอีก หนึ่งร้อยยี่สิบหก ราย กอบกับรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรี ในฐานะประธานคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติหรือคทช.ที่มีนโยบายให้จัดหาที่ดินรองรับให้กับผู้ไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมถึงผู้ครอบครองที่ดินของรัฐไม่ถูกต้องในลักษณะแปลงรวมโดยไม่ให้กรรมสิทธิ์ แต่อนุญาตให้เข้าทำประโยชน์ในที่ดินของรัฐเป็นกลุ่มหรือชุมชนในรูปแบบสหกรณ์ สำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.ซึ่งมีที่ดินแปลงว่างในตำบลลานสักและตำบลระบำอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีจำนวน สามพันสองร้อยสามสิบเก้า ไร่ โดยเป็นที่ดินที่ได้รับคืนมาจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้หรือออป.ที่สิ้นสุดสัญญาอนุญาตให้ทำประโยชน์ สปก.และคทช.จังหวัดอุทัยธานีจึงเสนอที่ดินแปลงนี้ให้คณะอนุกรรมการจัดหาที่ดินและส่งต่อถึงคณะอนุกรรมการจัดที่ดินและคณะอนุกรรมการส่งเสริมและพัฒนาอาชีพดำเนินการต่อไป
สถานะของการจัดการเรื่องของการจัดที่ดิน เราได้แบ่งแปลงจัดแปลงไว้ทั้งหมด สี่ร้อยแปดสิบหก แปลง ขณะนี้ปัจจุบันมีเกษตรกรที่ไม่มีที่ทำกินเราจัดให้ได้ สามร้อยสิบสาม ราย สถานะของแต่ละรายที่จะได้จากการแบ่งแปลงก็สี่ไร่เศษ
ขณะเดียวกันการรวมตัวในรูปแบบสหกรณ์ได้มีการยื่นขอจัดตั้งสหกรณ์การเกษตรต่อสหกรณ์จังหวัดอุทัยธานีภายใต้ชื่อสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัดเพื่อขอใช้ที่ดิน สองพันสี่ร้อยยี่สิบสาม ไร่ต่อสปก.อุทัยธานีซึ่งคปจ.จังหวัดอุทัยธานีได้ให้ใช้ที่ดินและยกเว้นค่าเช่าเป็นเวลาสามปี
โดยการจัดให้ราษฎรได้เข้าทำกิน แล้วก็ตกทอดไปชั่วลูกชั่วหลาน แต่ไม่ให้กรรมสิทธิ์ แล้วก็เป็นการจัดในแปลงรวมในรูปของสหกรณ์เราได้นำพื้นที่มาจัดเป็นแปดชุมชน นะครับ แล้วก็ได้ดำเนินการ จัดเกษตรกรลงแปลงเสร็จเรียบร้อยแล้วหนึ่งชุมชน ส่วนที่เหลือเนี่ยเราได้คัดเลือกเกษตรกรไว้หมดแล้ว แล้วก็จะทยอยจัดลงแปลง โดยคาดว่าจะแล้วเสร็จทั้งหมดภายในเดือนพฤษภา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ครับ
ไม่เพียงเท่านี้ยังมีการบูรณาการงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์และหน่วยงานอื่นๆ
กระทรวงมหาดไทยโดยผู้ว่าราชการจังหวัด กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม กระทรวงเกษตรและสหกรณ์ เพราะเราต้องบูรณาการในการจัดการที่เกี่ยวข้องกับสาธารณูปโภคสาธารณูปการในแปลงที่ดิน เพื่อเตรียมความพร้อม ยกตัวอย่างก็คือไฟฟ้าประปาแหล่งน้ำเพื่อรองรับในการอยู่อาศัยครับนี่คือในส่วนของการบูรณาการจัดการ
ขณะนี้สปก.ได้ปรับพื้นที่แล้ว สี่ร้อยยี่สิบสาม ไร่ ส่วนที่เหลือจะแล้วเสร็จในเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า และอยู่ระหว่างการสร้างถนนในชุมชน รวมถึงถนนในแปลงเกษตรกรรมและที่อยู่อาศัย นอกจากนั้นยังได้รับความร่วมมือจากกระทรวงมหาดไทยขยายเขตการใช้ไฟฟ้าเพื่อการเกษตร รองรับใน แปด ชุมชน กรมชลประทานเข้าจัดระบบการส่งน้ำเพื่อการเกษตร โดยนำน้ำจากอ่างเก็บน้ำทับเสลาเข้าระบบท่อเมนส่งน้ำเข้าสู่พื้นที่เพาะปลูกทุกชุมชน กรมพัฒนาที่ดินขุดสระเก็บน้ำเพื่อการอุปโภคบริโภคจำนวนไม่น้อยกว่า สาม แห่ง กรมส่งเสริมสหกรณ์จัดตั้งสหกรณ์และสร้างอาคารสำนักงานสหกรณ์ปฏิรูปที่ดินระบำจำกัด และส่งเสริมการปลูกกล้วยหอมทอง หญ้าเนเปีย และเลี้ยงโคจำนวน สี่ร้อย ตัว พร้อมหาตลาดรองรับ และกรมหม่อนไหมที่เข้าส่งเสริมอาชีพการปลูกหม่อนเลี้ยงไหมให้กับเกษตรกรมีเป้าหมาย ห้าร้อย ไร่ในพื้นที่ หนึ่งพัน ไร่ โดยมีตลาดรองรับ
พื้นที่แล้งอากาศแล้งอากาศแห้งเหมาะสำหรับเลี้ยงไหม นะครับ ไม่น่าหนักใจเพราะหม่อนทนแล้งอย่างที่ผมเรียนแล้ว ระบบน้ำก็ไม่น่าหนักใจหาได้ ประเทศไทยมี ให้ออกมาจากที่ที่ทำอยู่ไม่ถูกต้องเถอะ
เราไม่ต้อง บากหน้าไปกู้หนี้ยืมสินใคร แล้วก็ไม่ต้องไปรับจ้างใคร คือเราทำของเราเองไม่ต้องไปรับจ้างใครมาจ้างไปทำอะไรก็ไม่ต้องไปแล้ว
ผมดีใจมากๆเลยครับที่ได้เลี้ยงลูกเลี้ยงเมียที่ผมเป็นหนี้เป็นสินยังตกค้างมากมายเลยครับเนี่ย
รู้สึกดีใจมากค่ะ ตั้งแต่เกิดมาไม่มีที่ทำกินเลยเพิ่งจะมีนี่แหละ ขอขอบคุณรัฐบาลมากๆที่จัดสรรที่ดินให้กับคนยากจนน่ะ
คาดหวังก็โครงการนี้เนี่ยจะช่วยแก้ปัญหาของรัฐบาล ในเรื่องการบริหารจัดการที่ดินของรัฐที่เป็นที่ หวงห้าม ที่เป็นที่ ต้องสงวนรักษาไว้ให้มาอยู่ในพื้นที่ที่เหมาะสม แล้วก็ให้เกษตรกรที่ยังไม่มีที่ทำกินได้มีที่ทำกินอย่างพอเพียงครับ
และท้ายสุดวันนี้นับเป็นที่น่ายินดีที่พี่น้องเกษตรกรผู้ยากไร้ที่ดินทำกินและที่อยู่อาศัย รวมถึงผู้ครอบครองที่ดินรัฐอย่างไม่ถูกกฎหมาย จะได้รับโอกาสเข้าถึงที่ดินทำกินอย่างถูกต้องตามนโยบายของคณะกรรมการนโยบายที่ดินแห่งชาติ ภายใต้การนำของประธานกรรมการพณท่านนายกรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา
ใหญ่ จะคืนความสุขใจให้ทุกคน
นับจากนี้ไปพี่น้องเกษตรกรก็จะมีชีวิตความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น และมีที่ดินทำกินไปชั่วลูกชั่วหลานค่ะ